ข้อ 56 ถึงข้อ 58 ค่ะ
Questions 56 to 58 refer to the following conversation and list. I want to withdraw $500 and deposit this check.
It is in a foreign currency, so a different rate of collection fee will be charged.
I see. How long does it take for the collection to go through?
Typically 30 to 45 days. By the way, have you got our app?
Yes, I use it daily. It's quite convenient.
Then you can check the status of the collection on the app.
Number 56. Who is the woman likely to be?
ข้อ 56 ค่ะ ถามว่า who is the woman likely to be ผู้หญิงเนี่ยน่าจะเป็นใครนะคะ ฝ่ายหญิง likely ก็คือน่าจะหรือมีแนวโน้มนั่นเอง เพราะฉะนั้นผู้หญิงน่าจะเป็นใครนะคะ ข้อ A a hospital cleaner เป็นพนักงานทำความสะอาดโรงพยาบาลนะคะ ข้อ B ค่ะ a hotel receptionist ก็เป็นพนักงานต้อนรับนะคะของโรงแรม receptionist นะ ข้อ C ค่ะ a housing tenant ตัวนี้นะคะ tenant คือเป็นคนเช่านะคะ เป็นผู้เช่าบ้านนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ข้อ D a bank teller ก็เป็นพนักงานแบงก์นั่นเอง พนักงานที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์นะคะ ก็คือเรียกว่าเป็น teller เนาะ ทีนี้คำตอบเนี่ยมันก็คือเราอันนี้เราอาจจะต้องดูจากทั้งอาจจะต้องฟังแล้วก็ acquire ข้อมูลนะคะ จากทั้งเรื่องเนาะ เดี๋ยวมาดูตรงเนื้อเรื่องกันก่อน ผู้ชายบอกว่า I want to withdraw นะคะ $500 and deposit this check อยากจะ withdraw คือถอนค่ะ ส่วน deposit นี่ก็คือจะฝากนะคะ ซึ่งเขาต้องการจะถอนเงินเนี่ย 500 ดอลลาร์ แล้วก็ต้องการจะฝากเช็คนี้นะคะ ผู้หญิงก็เลยบอกว่า it is in a foreign currency currency นะคะ เป็นค่าเงินนะคะ เป็นค่าเงินที่เป็นค่าเงินตราต่างประเทศอยู่ so a different rate of collection fee will be charged ตัวนี้นะคะ มันก็เลยเป็น rate of collection fee ก็คือเป็นค่าธรรมเนียมการเรียกเก็บนะคะ เพราะฉะนั้นตัวค่าธรรมเนียมการเรียกเก็บเนี่ยมันก็จะเป็น different นะคะ ก็จะต่างกันกับค่าธรรมเนียมการเรียกเก็บปกตินะคะ ก็จะ will be charged ก็คือจะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมที่มันต่างจากการค่าธรรมเนียมปกติ ผู้ชายบอกว่า I see. How long does it take for the collection to go through? แล้วจะต้องใช้เวลาในการเรียกเก็บเนี่ยนานขนาดไหนนะคะ how long นะนานขนาดไหน ผู้หญิงก็เลยบอกว่า typically นะคะ 30 to 45 days ก็ประมาณ 30-45 วัน By the way ก็อย่างไรก็ตามจะใช้กับในกรณีที่เราจะเปลี่ยนเรื่องที่เราจะพูดนะคะ Have you got our app? คุณมีแอปของเราไหมนะคะ ผู้ชายบอกว่า Yes, I use it daily นะคะ ก็ใช้ทุกวันเลยมีนะคะ แล้วก็ it's quite convenient มันค่อนข้างจะสะดวกมากๆเลย ผู้หญิงบอกว่า then you can check the status of the collection on the app ก็บอกว่าจะสามารถเช็คนะคะสถานะการเรียกเก็บเนี่ย status นะคะเป็นสถานะการเรียกเก็บเนี่ยจากทางเว็บไซต์ได้เลย ดังนั้นแล้วเนี่ยคำตอบนะคะที่น่าจะเป็นของข้อ 56 ก็คือเป็น a bank teller นั่นเองเป็นพนักงานธนาคารนะคะเพราะมีการพูดถึงการ withdraw นะคะ withdraw ที่แปลว่าถอน มีคำศัพท์ที่พูดถึงการ deposit นะคะเป็นการฝากนะคะ มีการพูดถึงเช็ค พูดถึงcollection fee นะคะ ค่าธรรมเนียมการเรียกเก็บทั้งหลายแหล่ ดังนั้นแล้วเนี่ย อันนี้จริงๆก็ไม่ยากนะคะ ถ้าฟังจากบริบททั้งหลายแหล่เนี่ยน่าจะพอตอบได้ก็ข้อ 56 ค่ะ ตอบข้อ D ค่ะ ข้อ 57 ค่ะ
Number 57. What does the man say about the app?
ข้อ 57 ถามว่า What does the man say about the app? ผู้ชายนะคะพูดเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่ผู้หญิงเขาถามเนี่ยว่ายังไงบ้างนะคะ ก็ข้อ A ค่ะ he is familiar with it. Familiar with นะคะ แปลว่าคุ้นเคย ทีนี้มันเป็น keyword ที่เราจะต้องจับให้ได้ก็คือคำว่า familiar นะคะที่แปลว่าคุ้นเคย อันนี้อาจจะมีถ้าคำที่ความหมายใกล้เคียงก็อาจจะเช่นget used to something นะคะ หรือแปลว่า acquainted ก็ได้ ข้อ B ค่ะ he has never used it before บอกว่า keyword ที่จะต้องจับก็คือ never use ค่ะ ไม่เคยใช้เลยนะคะ ข้อ C ค่ะ he has recently downloaded it บอกว่า recently downloaded ก็คือเพิ่งจะนะคะ เพิ่งจะดาวน์โหลดมาเอง แล้วก็ข้อ D ค่ะ he has a problem using it บอกว่า keyword ก็คือมี has a problem นะคะ using มีปัญหานะคะในการใช้งาน จริงๆ ข้อนี้ไม่ยากนะ เมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้วในส่วนที่เป็นตัวบทสนทนานะคะ ตัวที่เป็นคำตอบนะคะก็คืออยู่ในประโยคว่า yes I use it daily นะคะ it's quite convenient ผู้ชายบอกว่าเนี่ยใช้ทุกวันเลยแล้วก็มันสะดวกมากๆ ซึ่งถ้าเขาใช้ทุกวันนะคะ แสดงว่าเขาอะน่าจะต้องคุ้นเคยกับมันแล้ว ก็คือข้อ A นะคะ is familiar with it เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ B เนี่ยตัดออกไปได้เลย เพราะว่าเขาพูดค่อนข้างชัดเจนว่าเขาใช้ทุกวันนะคะ ข้อ C เนี่ยมันไม่ตรงนะคะ เพราะว่าไม่ได้บอกว่าเพิ่งดาวน์โหลดนะ บอกแค่ว่าใช้ทุกวัน เราก็อาจจะอนุมานเกินกว่าเนื้อเรื่องที่พูดถึงไม่ได้นะคะ แล้วก็ข้อ D เนี่ยไม่ได้พูดถึง คือเขาบอกว่าเขาใช้ทุกวัน แล้วก็แบบ it's convenient แสดงว่าตัวเขาน่าจะใช้ได้เก่งพอสมควร ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับการใช้งาน แล้วก็ไม่ได้พูดถึงหรือไม่ได้กล่าวถึงอย่างชัดเจนด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคำตอบนะคะที่ถูกต้องของข้อ 57 ค่ะ คือข้อ A ค่ะ ข้อ 58 ค่ะ
Number 58. Look at the graphic. How much does the man have to pay?
สำหรับข้อ 58 นะคะ เขาถามว่าให้ look at the graphic ก็คือให้ดูตัวที่เป็นแผนภาพก่อนนะคะ แล้วก็ถามว่า how much how much ก็คือเท่าไหร่นั่นเองนะคะ Does the man have to pay เขาต้อง pay คือจ่ายเท่าไหร่ ถ้าเรามาดูในแผนภาพก่อน clearing checks นะคะ ก็ clearing check เนี่ยก็คือเป็นการเรียกเก็บเช็คนะคะ ข้ามธนาคารเนาะ ข้อถัดมานะคะ foreign checks foreign checks ก็จะเป็นแบบเช็คที่มันเป็นของต่างประเทศนะคะ ถัดมานะคะ ในตารางเนาะ money transfer ค่ะ ก็คือเป็นการโอนเงินสำหรับ domestic คือโอนเงินในประเทศค่ะ แล้วก็ money transfer คือโอนเงินนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นโอนเงินเนี่ย international คือระหว่างประเทศ ปกติแล้วอ่ะ ถ้าเผื่อใน choice นะคะมันมักจะให้ A B C D เนี่ยเรียงตามลำดับ อาจจะตรงกับลำดับที่อยู่ในตารางนะ ซึ่งอันเนี้ยเราอาจจะต้องดูให้ดีนะคะว่าลำดับมันอยู่ที่ไหนเนาะ เพราะว่าอย่างอันนี้จะสังเกตว่า 2 ดอลลาร์ตรงนี้นะคะ จริงๆมันจะอยู่เป็นของ money transfer ในลำดับที่ 3 นะ แล้วก็ 7 ดอลลาร์นี่คือสำหรับ clearing checks นะคะ 10 ดอลลาร์สำหรับ money transfer เหมือนกันนะคะ ที่เป็น international แล้วก็ 15 สำหรับ foreign checks ค่ะ เป็นเช็คต่างประเทศ ดังนั้นแล้วเนี่ยคำตอบนะคะ ที่ถูกต้องเนี่ยมันจะอยู่ในบทสนทนานะคะ คือเขาพูดค่อนข้างชัดเจนเนาะว่า it is in a foreign currency นะคะ เช็คตัวนี้มันเป็น foreign currency นะ เป็นสกุลเงินตราต่างประเทศนะคะ ก็เป็นส่วนนี้นั่นเองนะคะที่เขาพูดถึง ดังนั้นแล้วสำหรับสกุลเงินตราต่างประเทศที่เป็นเช็คนะคะ ก็คือจะอยู่ในส่วนนี้ มีค่าธรรมเนียมคือ 15 ดอลลาร์ค่ะ ก็คือข้อ D ส่วนข้ออื่นๆก็ยังไม่ใช่นะคะ money transfer ก็เป็นค่าธรรมเนียมการโอนเงินเนาะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นเรียกเก็บเช็คข้ามธนาคาร อันนี้คือมันไม่ใช่แค่ข้ามธนาคาร เพราะว่าถ้าเป็นข้ามธนาคารเนี่ย ถ้าจะจ่ายใน rate นี้มันน่าจะต้องเป็นสกุลเงินเดียวกันนะคะ เป็นเงินค่าเงินเดียวกันเนาะ โดยที่ไม่ได้ระบุว่าเป็นเช็คจากต่างประเทศ ดังนั้นแล้วเนี่ยที่ตรงกว่าก็น่าจะเป็นข้อ D ค่ะ 15 ดอลลาร์เป็นคำตอบที่ถูกต้อง